ครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาสอนนะฮะสูตรเปิดเออร์ลิงฮาแลนด์ให้ได้แล้วฮะใครที่อยากได้ฮาแลนด์ครับดูคลิปนี้ได้เลยฮะเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าใครได้เนี่ยรบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะฮะขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ
I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Give me something to hold on to, to hold on to. Give me something to hold on to, to hold on to. To hold on to, to hold on to, to hold on.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
I promise I will live.